ด่วนรัฐชะลอการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานที่อิสราเอลระวังมิจฉาชีพหลอกลวงกันด้วยนะครับในเมื่อรัฐชะลอการจัดส่งทางมิจฉาชีพก็จะแอบอ้างพาทุกคนไปทำงานบนเส้นทางด่วนนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์สถานการณ์กันนะครับว่าจะชะลอกันนานไหม ก่อนไปรับชมคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับวันนี้มีประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดเลยนะครับเกี่ยวกับการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานอิสราเอลนั่นก็คือมีหนังสือชะลอการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานที่อิสราเอลหลุดเข้ามาในกลุ่มไลน์นะครับตอนแรกหลายท่านก็ยังไม่ค่อยจะเชื่อนะครับว่าเป็นหนังสือปลอมหรือเปล่าเพราะว่าทาง ที ซี Thailand ไม่ได้มีมีการประกาศเรื่องชะลอการจัดส่งออกมานะครับแต่สักพักทาง ที ซี Thailand ก็ได้ ประกาศนะครับเรื่องการชะลอการจัดส่งอย่างเป็นทางการออกมานะครับเดี๋ยวเราไปอ่านโพสต์นั้นด้วยกันนะว่าทางเจ้าหน้าที่ได้ประกาศอย่างไรบ้างนะครับจากสถานการณ์ความตึงเครียดในรัฐอิสราเอลและสาธารณรัฐเลบานอนกรมการจัดหางานได้มีคำสั่งชะลอการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานภาคเกษตรในรัฐอิสราเอลตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่แต่ ที ซี Thailand ยังดำเนินการสัมภาษณ์ผู้สมัครตามกำหนดการเดือนสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือการเลื่อนหรือการยกเลิกการสัมภาษณ์นะครับแถมเจ้าหน้าที่ยังย้ำนะครับว่ายังสัมภาษณ์เหมือนเดิมนะ ก็จากโพสต์นี้นะครับก็เป็นการยืนยันนะครับว่ามีการชะลอการจัดส่งจริงนะครับโดยจะเริ่มการชะลอการจัดส่งตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับอันนี้ทาง ที ซี Thailand พูดแต่ในมุมของทาง ที ซี Thailand นะครับเพราะว่า ที ซี Thailand ดูแลแค่แรงงานไทยที่ไปทำงานภาคเกษตรในรัฐอิสราเอลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหนังสือนะครับฉบับจริงที่ทางกรมการจัดหางานได้มีคำสั่งออกมานะครับ นั่นก็คือหนังสือเรื่องชะลอการเดินทางไปทำงานในรัฐอิสราเอลและสาธารณรัฐเลบานอนทุกวิธีการเดินทางนะครับไม่ใช่เฉพาะอิสราเอลนะชะลอของเลบานอนด้วยนะครับทุกวิธีการเดินทางไม่ใช่เฉพาะเรื่องงานเกษตรอย่างเดียวนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องกรมอย่างเดียวนะครับ จะเป็นบริษัทจัดหางานหรือเดินทางด้วยตัวเองนะครับ ถูกชะลอทั้งหมดเลยนะครับ ในหนังสือได้แจ้งว่ากระทรวงต่างประเทศฝ่ายแรงงานนะครับประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟและสำนักงานแรงงานในประเทศซาอุดิอาระเบียได้แจ้งข้อคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ความตึงเครียดในรัฐอิสราเอลและสาธารณรัฐเลบานอนซึ่งมีแนวโน้มที่จะขยายตัวและทวีความรุนแรงมากขึ้นจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ในสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน ในการนี้กรมการจัดหางานได้ประเมินสถานการณ์แล้วจึงให้ชะลอการเดินทางไปทำงานในรัฐอิสราเอลและสาธารณรัฐเลบานอนทุกวิธีการเดินทางเป็นการชั่วคราวตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะครับ หนังสือฉบับนี้ก็เรียนผู้ว่าทุกจังหวัดนะครับเพื่อที่จะให้สำนักงานจัดหางานทุกสำนักงานจัดหางานนะครับ ไม่อนุญาตให้แรงงานไทยนะครับที่มาขออนุญาตนะครับไปทำงานที่อิสราเอลหรือเลบานอนได้นะครับ จากหนังสือฉบับนี้นะครับสาเหตุที่กรมการจัดหางานได้มีคำสั่งชะลอการเดินทางนะครับก็เพราะว่าทางกระทรวงต่างประเทศฝ่ายแรงงานนะครับประจำสถานเอกอัครราชทูตที่กรุงเทลอาวีฟนะครับอิสราเอลแล้วก็ที่สำนักงานแรงงานในประเทศซาอุดีอาระเบียนะครับได้ให้ความคิดเห็นมานะครับพิจารณาแล้วก็เลยชะลอการจัดส่งไว้ก่อนนะครับตามข้อคิดเห็นที่ทาง สถานทูตเขาได้แจ้งมาเนาะ ซึ่งการอ้างอิงอ้างอิงจากเหตุการณ์วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งเรารู้ๆกันอยู่นะครับในช่วงนั้นนะครับก็มีข่าวสารว่าจะมีการ ชะลอการจัดส่งแต่ก็ผ่านพ้นมาได้นะครับตอนแรกช่อง Lungnoi ก็คิดว่าจะไม่มีการชะลอการจัดส่งแล้วนะครับเพราะว่าสถานการณ์นะครับมันดีขึ้นมามากเลยนะครับจากที่อาทิตย์ก่อนๆเนาะสถานการณ์จะไม่ค่อยสู้ดีแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับมันก็เงียบๆไปนะครับ ก็เลยคิดว่าคงจะไม่มีการชะลอการเดินทางแล้วละเต็มที่ก็แค่ เลื่อนเที่ยวบินออกไปก่อนนะครับแต่ตอนนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าเขาชะลอการจัดส่งเป็นเรื่องเป็นราวนะครับคิดว่าคงมีสายข่าวที่ชัดเจนนะครับทางรัฐเวลาเขาจะทำอะไรเขาจะมีทางการข่าวอยู่แล้วนะครับน่าจะมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดความรุนแรงขึ้น ก็เลยตัดสินใจที่จะชะลอการเดินทางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะว่ารอบนี้จะชะลอการเดินทางนานไหมนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะว่าอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วทางช่อง Lungnoi ก็ยังวิเคราะห์ผิดเลยนะครับทางช่อง Lungnoi เคยแจ้งว่าการชะลอการเดินทางจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมีการสูญเสียเกิดขึ้นนะครับทางรัฐถึงจะชะลอการเดินทางนะครับแต่อันนี้ชัดเจนนะครับว่าเขาไปรอจุดนั้นไม่ได้นะครับทางรัฐเขาจะต้องดูแลคนไทยที่อยู่ที่ต่างประเทศให้ดีที่สุดนะครับในเมื่อทางการข่าวเนี่ยเขาอาจจะได้ข่าวที่ไม่สู้ดีนักนะครับมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายเกิดขึ้นนะครับเขาก็เลยตัดสินใจชะลอการเดินทางเลยนะครับ นั่นคือการวิเคราะห์ที่ผิดพลาดของช่อง Lungnoi เนาะแต่อันนี้ถ้าใครอยากจะถามว่าช่อง Lungnoi จะวิเคราะห์สถานการณ์นี้ต่ออย่างไรนะครับก็ต้องบอกว่า ส่วนตัวมองว่าไม่น่าจะนานนะครับ อาจจะดูสถานการณ์อีกสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไหมนะครับ หากไม่มีนะครับมีแนวโน้มที่จะ ยกเลิกชะลอการเดินทางเหมือนครั้งที่ผ่านมานะครับเนื่องจากมันไม่น่าจะมีการสูญเสียอะไรเกิดขึ้นอยู่แล้วและตอนนี้สถานการณ์มันก็เงียบๆลงนะครับถ้าอีกสักสองอาทิตย์ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มันเป็นการกระตุ้นที่จะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นนะผมว่าเขากลับมาจัดส่งอีกครั้งค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับ และอีกหนึ่งนะครับที่เป็นประเด็นที่ว่ามันน่าจะไม่นานนะครับก็คือการที่ทาง ที ซี Thailand ยังดำเนินการสัมภาษณ์ผู้สมัครตามกำหนดการเดือนสิงหาเหมือนเดิมเนาะไม่ได้มีการเลื่อนหรือว่ายกเลิกการสัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่เหมือนรอบแล้วนะครับชัดเจนว่าเขาเลื่อนการสัมภาษณ์ไปเลยนะครับรอบนี้ยังมีการสัมภาษณ์อยู่และยิ่งเดี๋ยวเราดูนะว่าวันที่เขาสัมภาษณ์มีการตรวจโรคไหมนะครับถ้ามีการตรวจโรคก็ยิ่งจะชัดเจนนะครับว่าก็น่าจะนะครับกลับมาจัดส่งในเร็ววันได้นะเพราะอย่างที่เราทราบนะครับว่าผลการตรวจโรคก็จะมีผลประมาณสามเดือนนะครับแต่ว่าประเด็นสามเดือนผมว่าไม่ค่อยจะเท่าไหร่แล้วล่ะเพราะรอบที่แล้วนะครับตรวจโรคกันตั้งแต่เดือนตุลาปีก่อนนู่นนะครับก็กลับมาจัดส่งในช่วงเดือนกรกฎาคมได้นะครับโดยที่ ไม่ได้ที่จะต้องตรวจโรคใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นทางอิสราเอลนะครับก็น่าจะอนุโลมเรื่องผลการตรวจโรคนะครับว่าสามารถมากกว่าสามเดือนได้นะครับ ทีนี้พอรัฐชะลอการจัดส่งนะครับ เส้นทางด่วนก็กลับมาคึกคืนกันอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะพี่ๆมิตรทั้งหลายนะที่หลอกลวงเราตอนที่ทางกรมชะลอการจัดส่งรอบก่อนเนาะบางคนยัง ยังเป็นคดีความกันอยู่เลยนะครับแล้วก็บางคนที่ติดต่อล่ามไว้นะครับล่ามก็ยังไม่ได้คืนเงินเลยนะครับก็จะบอกว่าเส้นทางด่วนรอบนี้เนี่ยอย่าไปสนใจเลยนะครับไม่มีทางที่คุณจะได้ไปทำงานอิสราเอลบนเส้นทางด่วนนะครับเพราะว่าอะไรก็อย่างที่ผมได้วิเคราะห์ไปเมื่อสักครู่นะครับว่าการที่รัฐชะลอการจัดส่งรอบนี้โอกาสที่จะ ชะลอระยะเวลาสั้นๆเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ อาจจะแค่สองหรือว่าสามอาทิตย์นะครับเต็มที่ผมให้เลยสามอาทิตย์ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มันรุนแรงขึ้นมานะก็จะกลับมาจัดส่งอีกครั้งนะครับพอการกลับมาจัดส่งอีกครั้งนะครับเส้นทางด่วนนะกว่าคุณจะไปยื่นเอกสารกว่าจะไปทำอะไรหลายๆอย่างนะครับไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนแน่นอนนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเขากลับมาจะส่งได้ตามวิธีปกติแล้วนะครับสิ่งที่คุณติดต่อไว้นะครับมันก็สูญเปล่าไม่มีทางนะครับที่จะ ดำเนินการได้ทันนะครับ ก็อยากจะบอกว่านะครับสิ่งที่น่ากลัวคือพี่ๆมิจฉาชีพทั้งหลายนะครับที่ระบาดรอบแล้วนะครับที่กรมชะลอการจัดส่งรอบแล้วนะครับมีพี่มิจฉาชีพ อาอาละวาดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ พวกนี้นี่แหละที่จะมาแอบอ้างนะครับ ที่จะมารับเงิน แล้วก็สุดท้ายคุณก็เสียเงินฟรีนะครับ จึงอยากจะเตือนนะครับสำหรับคนที่อยากไปทำงานที่อิสราเอลนะ ถ้าเป็นรุ่นที่ สิบเจ็ด อยู่แล้วนะคุณใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ผมรับรองได้แน่นอนนะครับ ว่าคุณได้ไปทั้งหมดทุกคนนะ บางทีการที่ล่ามติดต่อไปเนี่ย กับคุณรอคิวรุ่นที่ สิบเจ็ดอะรอคิวรุ่นที่ สิบเจ็ด จะได้ไปก่อนด้วยซ้ำนะครับ ส่วนคนที่รอสมัครรุ่นที่ สิบแปดอะบอกได้เลยว่าอีกไม่นานนะครับ ถ้าถ้ากรมกลับมาจัดส่งได้ในเดือน กันยายนนะครับ ก็โอกาสที่จะเปิดรับสมัครในช่วงปลายปีนี้ก็มีสูงนะครับ ดังนั้นอย่าไปเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะครับ อันนี้ช่อง Lungnoi เตือนด้วยใจจริงนะครับ ปีนี้มีการหลอกลวงสูงมากนะครับ โดยเฉพาะงานออสเตรเลียกับงานเกาหลีเนี่ยสูงมากจริงๆนะครับ แล้วอิสราเอลเนี่ยก็ลองมาอันดับสามนะครับ ก็ไม่อยากจะให้ไปเพิ่มยอดผู้ที่ถูกหลอกลวงมากขึ้นไปกว่านี้นะครับ ด่านตรวจคนหางานนะครับ กรมการจัดหางานเขาเป็นหน่วยงานที่สามารถระงับการเดินทางของพวกคุณได้นะครับ ในเมื่อกรมมีคำสั่งชะลอการเดินทางที่ชัดเจน ทางด่านตรวจคนหางานเขาก็ต้องไปตรวจเข้มเลยนะครับ ทุกสายการบินที่จะไปที่อิสราเอลนะครับ ไม่ให้คุณเดินทางไปได้นะ เมื่อคุณเดินทางไปไม่ได้ตั๋วเครื่องบินที่คุณเสียก็เสียฟรีนะครับ คุณก็ต้องรอจังหวะจนกว่าเขาจะอนุญาตให้กลับมาจัดส่งไปได้อีกครั้งนะครับ คุณถึงจะเดินทางไปได้นะครับ ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ อย่างที่ผมบอกใจเย็นๆนะครับ ดูสถานการณ์สัก สองสาม อาทิตย์ก่อนนะครับ ก็จะกลับมาจัดส่งได้ตามปกติอีกครั้งนะครับ จะได้ไม่ไปถูกเจ้าหน้าที่ระงับการเดินทางเนาะ เดี๋ยวหากมีความคืบหน้าที่ชัดเจนนะครับ หรือมีความเคลื่อนไหวอะไรนะครับ เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ เกี่ยวกับสถานการณ์ชะลอการจัดส่งครั้งนี้นะครับ เนื่องจากตอนนี้ข้อมูลมันยังน้อยนะ บอกตรงตามตรงว่าก็ช็อกเหมือนกันนะ เพราะว่าทางการปิดข่าวได้เงียบมากนะครับ ช่อง Lungnoi ไม่รู้ตัวล่วงหน้าเลยนะ บางคนก็บอกว่าช่อง Lungnoi รู้อยู่แล้วล่ะ บอกไม่รู้ครับ รอบนี้ไม่รู้จริงๆ แล้วก็ย้ำนะครับ ย้ำตัวโตๆเลยว่าห้ามลาออกจากงานนะครับ ไม่ว่าจะกลับมาจัดส่งอะไรแล้วก็ตามนะครับ ต่อไปนี้เนี่ย เวลาคุณจะลาออกจากงานเนี่ย ก่อนวันบินสัก สองสาม วันพอนะครับ ให้ความเสี่ยงตัวนี้มันน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ต้องทำใจกันด้วยนะ ต้อง คือต้องวางแผนชีวิตไว้เยอะๆนะครับ จะไป คิดว่าเขาจะส่งไปตามปกติไม่ได้นะ เพราะว่าอิสราเอลเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ เดี๋ยวชะลอการจัดส่งหรือกลับมาจัดส่งนะครับ มันเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ ความเสี่ยงมันเยอะนะครับ วางแผนไว้ให้ดีๆนะครับ เวลาเราโอดครวญนะครับ ว่ามีหนี้มีสินบ้านจะโดนยึดรถจะโดนยึดก็ก็ได้แค่บ่นนะครับ หรือว่าได้แค่ระบายออกไป แต่ว่าทางรัฐเขาไม่มีมาตรการช่วยเหลืออะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเราต้องระวังในส่วนตัวของเราเองนะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับและหวังว่ามันจะกลับมาจัดส่งได้ในเร็ววันนี้นะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ